ติดมืนติดมืน นี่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 สวยแบงกี้หรอแบงกี้หรออ้าวออก <laughs> อะไรวะเล้งยังสูงออกได้ไงวะ เล้งตัวยัง โยซาบดีรุ่นเมกาดีรุ่นดูไปดีรุ่นชานไซทุกคนกันอีกด้วยอีกแล้วนะฮะท่านผู้ชมนะวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม One Piece Fighting Path กันอีกแล้วนะฮะเป็นเกมแนวต่อสู้ One Piece ประจนไปนะวันนี้เราจะมาเล่นโชว์ตรึงโชว์ก๊อตให้น้องๆดูหน่อยละกันเพราะว่าวิธีการไต่ rank หรือว่า PVP ของพี่เนี่ยมันสุดโหดสุดตรึงไม่ดึงได้ไงอยู่แล้ว มาแล้วว่าคนดูเดี๋ยวพี่จะมาโชว์ให้ดูเลยนะครับว่าพี่โหดขนาดไหนนะครับน้องๆไปโอเค let's go boy ขั้นแรกที่จะไปเล่นในส่วนของต่อสู้ปกติ เล่นอันนี้เฉยเก็บภารกิจรายวันนะท่านผู้ชมนะมันมีเล่นในส่วนของแนวเนื้อเรื่องอะไรพวกนี้ด้วยนะครับท่านผู้ชมนะ เอาเดเอาเด เครทีปริงอยู่ ไม่ตรงโอ้ ไอ้นี่มันเล่นแฟรงกี้โคตรโหดเลยนะเนี่ยคนดู ต้องระวังนะครับนี่บอกเลย yeah come on baby นี่เนี่ยครับสวยเวียง โอ้ นี่เลยครับติดมืนติดมืน นี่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 สวยแบงกี้หรอแบงกี้หรออ้าวออก <laughs> อะไรวะเล้งยังสูงออกได้ไงวะ เล้งตัวยังสูงนะคนดูออกได้ไงอ่ะ โอ้เกินไปนะจริงๆน้องไกลเกินไปหรือเปล่า เจอพี่เข้าไปถึงก็ออกเลยเฮ้ย อะไรวะ ไม่ไหวเลยไม่ไหวเลยคนดูไกลเกินไปลุย พอดีตัวพี่โหดนะครับคนดูนะพี่ก็ไม่อยากจะมูเท่าไหร่ดอก เพราะฉะนั้นพี่ก็จะแบบไล่ตบชาวบ้านเขาไปเลยเฮ้ย รอบนี้มันเอาเลลี่มาว่ะเฮ้ย เลลี่เลลี่ เลลี่ no ตึง no god หรือเปล่าน้อง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกมเปิดให้เติมแล้วเกม Call of Duty Warzone Mobile ในราคาประหยัดและถูกสุดๆ แอดไลน์ Richman Shop X อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะหรือจะเติมเกมอื่นๆในเว็บซื้อแพ็คที่ร่วมรายการบัตรเติมเกมคุ้มๆรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ทันทีพร้อมบริการผ่อนชำระนานสูงสุดถึง10 เดือนตลอด24 ชั่วโมงเติมถูกเติมง่ายเติมไวต้องที่ Richman Shop เท่านั้น มาเลยครับ จับเวียงสวย นี่ skill ก่อนเลย นี่ยิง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  ปัก เอาดิเอาดิ สวยครับ สวย นี่นี่เลลี่เหรออุ้ย ระดับเลลี่โคตรตึง จับครับเวียง สวย โดน ตบตบตบ ปักเอาออกอีกแก <laughs> ว่าอะไรอีก มาเลยจ้ามาเลยจ้าคนดู เฮ้บอย ลงเติมลงเติมคนดู นี่รับของโอ้ภารกิจรายสัปดาห์เสร็จแล้วนะฮะเฮ้ยมันออก2รอบแล้วเนี่ยทำไมมันเป็นอย่างนั้นวะคนดู งงนะ น้อง <laughs> ไกลเกินไปหรือเปล่า <laughs> มาเลยครับมาเลยครับ เมื่อกี้นี่กำลังจะโชว์เทพโชว์ตึงในคนดูอะไรวะ อ้าวรอบนี้ผมว่ามันได้ออกอีกรอบแน่นอนเลยนะถ้าเจอพี่เนี่ยนะคนดู สูมากัง สวย ยิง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  ปัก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  นี่ปิ้วปิ้วอุ้ยโอ้โห สวยอุ้ย ดีนะลง skill ทัน สวยยิงปิ้ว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 คาตาคุริโนตรึงโนโหดสวย ตบตบตบ เฮ้ยเอาว่าเอาว่า แปะแปะ สวยจับเวียง อุ้ย โอ้โมทิราสึว้าเนี่ยไอตัวผมกับโดฟามิงโก้เนี่ย skill ค่อนข้างคล้ายๆกันอยู่นะคุณดูนะ สวยตาย skill คล้ายกันอยู่นะคล้ายกันอยู่คนดู นี่จับเวียง สวยครับพี่ แฮซื้อเอาว่าเอาว่า skill ครับ ผลโมจิโมจินี่แน่ยิงยิงยิง มาเลยครับมาเลยครับ จับครับอุ้ย จับเลยครับสวย เปิดฮาคิสังเกตนะคนดูนี่ฮาคิสังเกตขั้นสูง แต่ว่ามีคนที่ใช้ฮาคิสังเกตขั้นสูงเก่งกว่าคาตาคุริก็คือแชงคูสนะฮะ จับ สวย skill ครับจิ้ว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  ตบตบตบ หมัดครับโอเคสวยนี่อย่างเงี้ยนะ เฮ้ยเอาดิแทงโอ้โหจบง่ายนะคนดูผมบอกเลย โอ้คาตาคุริเราโหดจัดเลยคนดูCome on baby นี่เป็นไงล่ะซาจิก็เอ้ยไม่ใช่ไอโซโลก็โซโลเถอะ นี่เป็นไงล่ะเรียบร้อยครับ เรียบเรียบ ฮ่าฮ่าบอย ตึงอยู่นะคนดูตึงอยู่นะนี่บอกเลย เอาเว้ยเอาเว้ย โอเคภารกิจโอ้ภารกิจเราเสร็จแบบรัวๆเลยนะคนดูผมบอกเลย อันนี้รายวันแล้วยังเหลืออีกรอบหนึ่งนี่หว่าโอเคไปลุย เจอคนทั้งทีเถอะจริงๆ เฮ้ยมาแล้วว่า นี่รอบนี้น่าจะได้เจอคนนะฮะโอ้โหอันนี้แบบแรงสูงจังวะนี่เจอฉากตอนฝนตกด้วย มาดิมาดิ อ๋อเหรอมาเหรอ สวย โอ้ย skill นี่มันช้าแต่ว่าเฮ้ย สวยไอ้บลูคุกสวยครับเรียบร้อยโดนจับ เฮ้ย เฮ้ยแต่ว่าเหมือนตัวไอ้นี่มันตัวแก้มได้เลยนะคุณดูนะ ไอ้ตัวคึกนี่มึงโดนรอบนี้ตายตายตาย เอาดิ ตบอุ้ย เฮ้ย ตัวแก้เลยนี่ตัวแก้ โอ้โหเจอตัวแก้ว่ะคนดู เอาว่าเอาเรื่องรอบนี้ นี่นี่ เวสเฟก นี่ เนี่ยโอ้โหมันไล่โคตรดีนะนี่มันแบบเอาคุซันแบบวิ่งไล่เราโคตรดีอ่ะ หากคุณกำลังสนใจหาเว็บเติมเกมราคาถูกอยู่แล้วก็นี่เลย Richman Shop เว็บผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ราคาถูกการันตีคุณภาพจากผู้ติดตามถึง 400,000 คน มีเกมมากมายให้ได้เลือกเติมเช่น Roblox Free Fire PUBG Mobile ROV Call of Duty Mobile Call of Duty Warzone Diablo Immortal Valorant 8 Racer Sausage Man Overwatch Genshin Impact LOL Identity V Ragnarok Mobile บัตรกำนัลและบัตรเติมเกมอื่นๆอีกมากมายเติมเกมแบบคุ้มๆสุดไวเติมก่อนจ่ายทีหลังนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกมหากใครไม่อยากพลาดข่าวสารโปรโมชั่นเติมเกมดีๆไปติดตามกันได้ที่ www.richmanshop หรือ Facebook Richman Shop Line @richmanshop ถ้าอยากเติมเกมคุ้มๆราคาถูกนึกถึง Richman Shop สวย นี่ เอา อุ้ยไม่โง่จัดเลยนี่ skill โอ้โหเมื่อกี้โคตรโง่ skill อะ <laughs> ตัวพี่ยังโง่เอง อะไรวะ คือมันควรแบบโดน skill ไง โอเค คิงแห่งภัยแล้งโนตึง โอ้โห แหมติดตัวแดงอ่ะตัวที่แบบแก้ skill ได้หลายหลาย skill แล้วเนี่ยบอกเลย อ้าว โดนนั่นน่ะ นี่โกมุโกมุโนเอาไปกิน เอาไปกินเอาไปกินเอาไปกิน เอาไปกิน อย่า stop ปีกัน สวย สวย เอาไปกินเอาไปกิน โอ้โห โอ้ตายเลย มันติดตัวแดงดีนะฮะคุณดูนะ มาดิมาดิ นี่เนี่ยทุบก่อนเลย โอ้โห สเต็ปดีจัดเลย นี่ล่วง เอาดิเอาดิตัวมันใหญ่เป้ามันง่ายอยู่นะยิงบิ๊กมัมก็โหดนะคนดูนะ ถึงจัดอะคนดู สวยสวย
俺の持ちから逃れた者はいない。
นี่เนี่ยครับสวย อะไรหรออะไรหรอเปิดฮาคิสังเกตทำไมกล้าขนาดนั้นนะ โดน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  เอาดิเอาดิ อะ ตายไหมชุดนี้ถ้าไม่ตายนี่ผมว่าผมมีโอกาสได้อยู่ ไม่น่าตายนะคนดูเหลือเยอะอยู่โอ้โหไม่แน่ว่ะ
ここがお前の墓場となる。
เฮ้ยเกือบตายคนดู
俺の持ちから逃れた者は
โอ้ย โอ้ดูท่าโอ้โห skill แม่งโคตรเหลี่ยมอ่ะ โดนจับได้ แหมคาตาคุริ ผมไปเสียรอบแรกที่โดนคุซันนั่นแหละจัดการนะฮะ แต่ไงตัวเราก็ MVP นะ เย่เย่เย่บอยไปลุยต่อครับ ไม่ ตรงกลางกว่านี่ เอาอีกแล้ว ไอเดิมไอตัวเดิมเปล่าวะ ชิหายเร็ว มาเลยครับน้อง นี่เลยครับเรียบร้อยจับเวียงโอ้ย นี่เลยครับสวย เอาออก <laughs> ออกทำไมวะเฮ้ยกูยังไม่ทันได้เล่นอะไรเลยคนดูเฮ้ยทำไมมันออกง่ายกันจังเลยวะ อะไรอ่ะพี่ออกกันรัวๆเลยนะฮะคนดูนะตอนนี้โอ้เจอมันเกรียนนะครับคาตาคุริมันรอเขา nerf นะครับ มันเหมือนตอนอุซบมาใหม่ๆเลยโคตรเกรียนอ่ะ มา Come on baby <coughs> ลุยฮะ แตก skill สวย อันนี้ผมมันทำภารกิจรายวันให้มันเสร็จนะครับ
俺の名はサボ。
ซาบู โอ้ไม่วะตุกินีซาบู อย่างรออย่างตรึง มาฮะโอเค อันนี้ถัดไปอันนี้ very good boy นี่ผมมาเก็บรายวันให้มันเซ็ตๆนะครับนี่ เย้โคตึง โอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัวเกม One Piece Fighting Path นะครับดูนะไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับวิธีการโหลดอยู่ด้านล่างคำยาตะคลิปเนาะผมทำสอนไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวันนี้พี่โก้ขอตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าโคตึงร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมงการันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คนเติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือนสามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะนอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆสุดไวเติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกมและถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วยเอาล่ะไปสนุกกันเลย